ไม่ได้หรอกมันคนละชั้นกัน
<laughs> คนละชั้น
แต่มันมันเรื่องเยอะนะแม่ถ่ายรูป
อ๋อเวล
สวัสดีครับพี่น้อง
เออมันคนละ คนละเจ็ด
วันนี้ผมจะชวนพี่น้องมาเที่ยว ณจุดชมวิวผาพญากูปรีจังหวัดศรีสะเกษ
ว่าเราแก่
ไปชมวิวสวยๆพร้อมกันเลยครับ
กล้องเป็นอะไร
ที่ โอ้
กดค้างเลยกด
บ้านทิวเจริญไหมนะ
ที่เจริญขลัง
ล่อล่อผอง
โอ้ข้างภาคใต้ก็เอาหน่ะภาคเหนือเอาหน่ะ
เอาไม่ได้ก็กดไป
มันนะ
ภาค
นี่
เรื่อยๆตรงนี้ก็ได้
อีสานก็มันตู้ มุกกีนั่นล่ะ
บาทนี่มันก็บอมบานโมชนีอู
หน้า
นี่ถือแต่บ้านบอลลูกเอาสวงพองบ้านมาเคยเนี่ย
เออมันมันมัน
เออ มันค้างอ่ะ
มือ
กล้องเป็นอะไร
ธรรมชาติ
อืม
ภาคยืงนะ
บาท
อีสานใต้
โอ้ล่อคลังวิวล่อคลังนี่
ฮะ
สุดยอดเลย
เอ้า กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อย กล้องเป็นอะไรทำไมมันกดไม่ได้ เปิดรัวๆไปเลยกดรัวๆไปเลย ให้ให้ ให้ให้ให้ ให้ลุงทีถ่ายให้ไป
เอ้ย
กล้องกินได้ก่อนโอ้ยท่านบาง
นุ โอ้ยแจ๊กี่ปรับอ่ะ ไปได้ไทยมัน นะ
มันไม่ถ่ายให้
มันไม่กด
ใช่ มันไม่กดถ่ายคู่
อ๋อรีสตาร์ทไปกระเดาวะ เรื่องอันนี้นอกถัดไงนะ refresh refresh
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ